งานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตร เกษตรแปรรูป และอุตสาหกรรมเกษตรของกลุ่มภาคกลางปริมณฑล วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา จังหวัดนครปฐม พบกับสินค้าดี ผลิตภัณฑ์เด่น ธุรกิจดังจากจังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการ อาทิ สินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น สินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ ส่งตรงจากผู้ผลิต มีร้านค้าผู้ประกอบการออกร้านดังต่อไปนี้ ปทุมธานี บ้านพัฒนาสมุนไพร เจตสมนยาแมม ข้าวหอมปทุมทอดทอน ปลิดนิดยาสาคูต้นสุขใจมีกรอบ สมุนไพรสูตรโบราณ ธัญญานันท์ผ้ามัดย้อมบ้านแม่เย็นแป้งน้ำยำเย็นและสเปรย์ปรับอากาศ อาภรณ์ดี วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเป๋าหนังแท้ วิสาหกิจชุมชนรวงข้าว บริษัทโนดเอเชียคอร์ปอเรชั่นจำกัด แม่หญิงกะสิงโต ร้านโพชิ แม่กรไพลิน ลุงไม่อร่อยจัง บริษัทไทยแบล็คฮอสไวนารีจำกัด ชินเองใบอ้อยเอง อัฐมาสกระปาพากันน้ำ แฮปปี้จูสน้ำอะโวคาโด นนทบุรี ซุปเปอร์เฮสแล้วยิม หอมสุภาพดี เสื้อผ้าสำเร็จรูปคัตตอนชิล บีบีเจมจูเวลรี่ปาทาน บริษัททิพย์คอนหนึ่งกิสทวนนิตุราช ดุธามาศ พี่รินกระเป๋าแก้ว บริษัทสัตตบงชดตราบัวแดงสมุนไพรไทย จันโสมบริษัททอทอตาสับพลายจำกัด สมุนไพรภูมันตรา ออกกรีนฟิต วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแก้วภูผา บริษัทรีเซลพลันจำกัด หจก เอวาเดคอมา พัตตเนเชอวันโปรดักชั่นเซ็นเตอร์ เพชรดิ่งร้านลำวาสิงห์ลดา นครปฐม บ้านสวนปันแป้งปันซิลตาตาจีนาช็อป เสื้อปักมือเมโม ร้านนิทัศน์ไทยแปรรูป กลุ่มสตรีบริการเพื่อการพัฒนาบ้านลานแหลม จักสานผักตบชวา มินตีนาย ผลิตภัณฑ์จากผ้าและงานปัก ส้มโอสวนประวิตร เครื่องสำอางสมุนไพรแพรวา ขนมบ้าบิ่นลุงเหน่งสง่าภาพเขียน บริษัทบ้านเพลินฟู้ดจำกัด ผักกอบ ปลาไผ่ที่ มีกอบใบพลู แม่ผมเอง กลุ่มหัตถกรรมนครชื่นชุ่ม หัตถกรรมชุมชนลาวครั่งบ้านดอนลวก ปลากัดดีไซน์ พิพัฒน์พงษ์จูเรริพนงกร ขนมเบื้องร้านสศิวิมล เครื่องหนัง วิสาหกิจชุมชนพลูฟ้า ผลิตภัณฑ์ผักและยางพารา ชวกรอูนขี้ผุง รองเท้าหนังแท้นั้นลอง ยัวยัวน้ำปลาหวาน สายพิณเครื่องหนัง ชูรสโฮมเมด ได้ซอสเตียบ ยำปลาทูแซ่บ สยามดุงซอสมัด บ้านแทนเมื่อจอมคันนปอดีไทย โนอิสาคัวให้สิงหุโลรับคันบัก สัวซัมโบไทยมีแต่ร้านกาแฟที่เราสุรังสาร สายที่ผู้เสปกจงรักคุณฝาด สมกกี่ไปกระเป๋าข้าบัวกานมนสุขภาวะเปรดงงานทัชโป สวรรค์ตอบเมาน้อยกูตกคันเขาสารทะไล สะมามีสปินเช นี่ก็พันนี่ตายร้อนเป็นปลาตาร้อยหะ วิสาหกิจชุมชนบัดชูริงลางปีมอนเจอ ยาสนามมวยสะสุงคาบูจนปักขนมแค่ข้างมองระเอยเตอรินอูต้องทอทรงเฮาตีนงามชาวนาโปจอยไทยจำนุงสิริลกากันเดิมช้างชบกระสังนอนมวยสัตว์คนองไทยเกินไปจำพัดที่ปงวางกับปูแกหา